บ เหวี่ยงไปหนึ่งที ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาสู่ช่อง NANSLIDE กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เข้าเกม GTA FiveM นะครับ เข้าไปปุ๊บ เอ้า เจอคนท้าหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ ไม้นะครับ มาดูกันว่าผมจะแก้ทางเขาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาหัวแข็งมาผมจะแก้ทางนั้นได้หรือเปล่า บางทีอาจจะคิดร้อยก็ได้นะครับ ไปดูกัน โอ้วิ่งวนละวิ่งวนละ เฮ้ย เฮ้ยยังไม่โดนเลยว่ะ นั่นไง เฮ้ยยังเฮ้ยยังไม่ตายว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ นั่นไง เจอแก้ทางไปดิ <laughs> มีแล้วอ่ะ มีแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ตีว่าวไปหนึ่งที โดนดิ เฮ้ย นั่นไง โดนแล้ว ดูยากไปหน่อยน้อง ฝึกใหม่นะ ฝึกใหม่นะ <laughs> ขิงอีก เอาวะ อ้าว ทำไมมันเงียบอย่างนี้อะน้อง น้องมาท้าพี่ได้ไงอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย เอายืนจ้องกัน เฮ้ย เหวี่ยงอีกแล้ว เหวี่ยงว่าวอีกแล้ว เออ นั่นไง หัวแข็งเหรอ หัวแข็งเหรอ โอ้โห โดนตีว่าวเฉย ผิดฝั่งไง เหวี่ยงไปหนึ่งที <laughs> เหวี่ยงอะไรอะ อะไรอะ อืมโดนพี่ไปอีกดิ
พี่ชายตึงเกินอ่ะ
ไม่ได้ตึงหรอกครับ
พี่ชายโคตรตึงอ่ะไอ้เหี้ยผมสู้ไม่ได้เลย
เออ สมควรสู้ไม่ได้แล้ว มามา <laughs> พี่ว่าน้องควรพักอ่ะ
พี่ชายโคตรตึง
จริง พี่ว่าน้องควรพักนะ
จัด
เออ แค่นี้แหละ เอาจะเอาอีกเหรอ เอามา เฮ้ย ไม่โดนเลยวะอ่ะ จบกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> รู้ผลเลยอ่ะ รู้ผลเลย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ